แล้วความตายเนี่ยมันรอเราแก่ไหม แก่แล้วถึงค่อยตายนะเด็กก็ตายได้ ทารกเกิดมาก็ตายได้วัยรุ่นก็ตายได้เรียนไม่จบก็ตายได้ เราเนี่ยประมาทต่อความตายไม่ได้เลยยังประมาทเอ้ยยังหนุ่มอยู่นะสบายสบายไม่มีอะไร แล้วตายแล้วไปไหน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยด้วยพุทธจักขุของพระองค์เนี่ย ตายแล้วเนี่ย ลงสามคติข้างล่างเกือบหมดเลย นี่เป็นความจริงที่อาตมาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธวจนะไม่เคยฟังคำพระศาสดาข้อมูล สองพัน กว่าปีเนี่ยโยมไม่เคยทราบแน่นอน พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเนี่ยท่านท่านสามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บเนี่ย กับดินในมหาปฐพีเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมากกว่า พระผู้มีพระภาคบอกว่า นี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบว่ามากหรือน้อยน้อยคือดินปลายเล็บมากคือดินในมหาปฐพีทั้งโลก บอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจุติแปลว่าตายตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัสครั้งที่สองบอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า ตรัสครั้งที่สามสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ลงสามคติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพี